สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้จะพามาดูโรตารี่นะครับ โรตารี่สภาพเดิมๆครับสภาพเดิมๆใช้งานได้ครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย ก็คือขายตามสภาพอะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นโรตารี่ ของสยามพิเมนต์นะครับสยามพิเมนต์ นี่ครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่กี่เมตรนะ เมตร80 เซนครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่1.80 เมตรนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,000 บาทครับ 23,000 บาทโรตารี่สยามพิเมนต์ครับ ราคาก็ต่อรองได้แหละครับต่อรองได้ผมก็ลองไว้เฉย <laughs> ไม่มีปัญหาคุยกันได้ครับราคา ตัวนี้เป็นของสยามพิเมนต์นะครับสภาพก็ สีเก่าอะครับสีเก่าสีเราไปทำสีใหม่ก็โอเคสวยขึ้น โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นของ โรตารี่1.80 เมตรนะครับของSBK ตัวนี้1.80 เมตรตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาท 18,000 บาทครับราคาถูกๆราคา 18,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นโรตารี่เล็กนะครับเมตร40 เซนติเมตร ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทครับ 8,000 บาท ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เปิดราคาที่ 8,000 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าสำหรับลูกค้าที่ หาของมาใช้งานราคาถูกๆสภาพเดิมๆก็ตัวนี้เลยครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นโรตารี่ของฮอเวิร์ดครับ2 เมตร 10ครับ2 เมตร 10สภาพพร้อมใช้งานครับ แต่ว่าต้องได้ไปตกแต่งนิดหน่อยตกแต่ง แต่ว่าใช้งานก็ใช้งานได้เลยครับถ้าเราไม่อยากไปทำอะไรเพิ่มเติมตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,000 บาทครับ ราคาอยู่ที่ 23,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับราคาต่อรองได้ฟันก็โอเคสวยๆเลย สวยๆเลย คุยกันได้ นี่ครับสำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมดูเยี่ยมชมได้ครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็มีสินค้าหลากหลายครับเข้ามา สำหรับลูกค้าที่สนใจเอาไว้ใช้งานหรือพ่อค้าเอา มาเอาไป ทำต่อให้ลูกค้าก็ ยินดีให้บริการครับมีหลายตัว ให้เลือกครับโอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ